I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงส์แดงลุ้นหนักแค่สองเทียมตัวแทนซาอุดีเกตเตรียมบินมาถึงเกาะอังกฤษจันนี้เร่งปิดเดียวตัวแทนของซาอุดีเกตนะครับเตรียมบินมาเกาะอังกฤษในวันจันนี้เพื่อพูดคุยเรื่องการย้ายทีมกับสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกโดยมีสองทีมที่ให้ความสนใจ เดอะมิเรอร์ฟุตบอลนะครับสำนักข่าวจากประเทศอังกฤษรายงานมาว่าตัวแทนของซาอุดีเกสมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของแอตเลติโกมาดริดเตรียมบินมายังเกาะอังกฤษในวันจันนี้เพื่อเจรจาเรื่องการย้ายทีมโดยมีสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ในข่ายที่จะเป็นทีมใหม่ของซาอุดีเกส โดยแข้งวัย ยี่สิบหก ปีนะครับถูกลดบทบาทจากดิโก้ซิโมเน่และหลุดตัวจริงในฤดูกาลก่อนซึ่งถึงแม้จะมีค่าฉีกสัญญาของซาอุที่ถูกตั้งเอาไว้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงระบาดนี้ไม่มีทีมใดที่จะยอมจ่ายตัวเลขดังกล่าวโดยทางตราหมีพร้อมปล่อยในราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเนื่องจากสโมสรเองก็ต้องการเงินสดหลังประสบปัญหาทางด้านการเงินพอสมควรในช่วงโคโรนาไวรัสระบาดนะครับ นอกจากนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดของนักเตะยังเปิดเผยว่าซาอูไม่อยากให้อนาคตของตัวเองไร้ทางออกจนถึงช่วงกลางเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งพรีเมียร์ลีกและลาลีกาสเปนเริ่มเปิดฤดูกาลใหม่ไปแล้วและถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวแข้งสเปนิชรายนี้ไปครอบครองแต่ลิเวอร์พูลก็มีความสนใจเช่นเดียวกันโดยทางตัวแทนของซาอูจะรับฟังข้อเสนอทั้งสองสโมสรเพื่อพยายามปิดดีลให้เร็วที่สุดนะครับโอ้ยลุ้นครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เสียวแต่ครับบอกแมนยูก็อยากได้ครับเพราะว่าบอกปอบอกบามันสิไปครับแต่ของเฮานี่ครับต้องได้ไปก่อนนะครับโอ้ยเขาให้ได้เนี่ยแม่สาธุ อดีตแบ็คหงแดงอัดทีมเก่าไม่กระตือรือร้นซื้อบิ๊กเนมไม่เดินหน้าซื้อบิ๊กเนมโมเซ่เอนริเก้นะครับแบ็กซ้ายของสโมสรลิเวอร์พูลได้ตั้งคำถามไปถึงนโยบายของสโมสรเก่าที่จำเป็นจะต้องขายนักเตะออกไปเสียก่อนถึงจะซื้อแข้งใหม่เข้ามาแทนที่ได้โดยยกตัวอย่างแมนเชสเตอร์ที่เดินหน้าคว้าแข้งบิ๊กเนมเข้าสู่ทีมแล้วหลายๆโมเซ่เอนริเก้นะครับอดีตแบ็กเลือดกระทิงดุของลิเวอร์พูลออกโรงตั้งคำถามไปยังหงแดงลิเวอร์พูลในเรื่องตลาดการซื้อขายนักเตะและกังวลทีมเก่านะครับว่าจะตามหลังคู่อริตลอดกันอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งคว้าตัวผู้เล่นหน้าใหม่เข้าสู่ทีมเพียงแค่อิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสจากอาร์เบไลซิกเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นแถมยังต้องเสียจอร์จินวานิดุมมิดฟิลด์เลือดดัชไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบฟรีๆในขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ก็ทำการคว้าตัวผู้เล่นระดับบิ๊กเนมถึงสองรายได้แก่จาดันชันโชและล่าสุดราเฟลวารานแต่ในเรื่องนี้เองนะครับเอนริเก้ก็ได้เขียนถึงความกังวลในบทความเว็บไซต์ Empire of the Kop ไว้ว่า ผมกังวลเกี่ยวกับการทำธุรกิจของลิเวอร์พูลในตลาดการซื้อขายนักเตะมาโดยตลอด ในอดีตก็มีปัญหากับเหล่าเจ้าของทีมที่เราจำเป็นจะต้องขายก่อนที่จะซื้อผู้เล่นเข้ามา และดูเหมือนว่าปัญหานั้นจะยังคงเป็นอยู่เหตุผลเดียวที่เราได้ผู้เล่นอย่างอาริซงเบเกอร์และเวอร์กิลฟานไดค์นั่นก็คือการที่เราขายฟิลิเป้กุนโยได้ หากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วแล้วก็เราคงไม่มีผู้เล่นเหล่านี้ และแชมป์ลีกที่พวกเขาช่วยให้เราคว้าแชมป์ผมเชื่อว่าการคว้าโกนาเต้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม และเป็นการจ่ายเงินที่เหมาะสม แต่บางครั้งคุณก็จำเป็นจะต้องเดินหน้าทุ่มเงินก้อนโตเพื่อผู้เล่นระดับบิ๊กเนมก่อนที่อลิซงและฟาร์มโยจะเข้ามา เราเป็นคู่แข่งที่จะลุ้นคว้าแชมป์หลังจากที่เราได้พวกเขามาเราก็เป็นแชมป์ดังนั้นผู้เล่นประเภทนี้แหละเป็นเรื่องที่จำเป็นทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงสามารถเข้าหาเรอัลมาดริดและคว้าหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาอย่างราฟาเอลวารานมาครอบครองได้ แล้วเราไม่สามารถทำได้ซะอย่างนั้น ไปปาดหน้ากันดีกว่า หงสิงห์ร่วมแจมไล่ล่าตัวเป้าหมายปืนที่เคยทดสอบฝีเท้ากับลิเวอร์พูล มีรายงานข่าวออกมาว่าเชลซีและลิเวอร์พูลเตรียมกระโดดร่วมแจมนะครับในการล่าลายเซ็นดาวเตะที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลและเคยมาทดสอบฝีเท้าที่เมลวูดมาก่อน รายงานนี้จากสื่อสเปนนะครับ รายงานมาว่าอาร์เซนอลต้องเจอกับการแข่งขันล่าลายเซ็นของมาร์ตินโอเดการ์ดจากสองคู่ปรับร่วมลีกอย่างเชลซีและลิเวอร์พูลโอเดการ์ดนะครับย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแบบยืมตัวในช่วงตลาดนักเตะในเดือนมกราคมหลังจากที่ไม่สามารถเบียดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำทีมของซเดนินซีดานที่เรอัลมาดริด แต่นับตั้งแต่กุนซือชาวฝรั่งเศสลาออกไปโอเดนการ์ดก็กลับมายังถิ่นซานติโกเบอร์นาบิวและก็ได้มีการคาดหมายกันว่าเขาจะอยู่กับทีมของคาร์โลอันเชลอติในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างไรก็ตามนะครับรายงานจากมาก้าที่ชี้ให้เห็นว่าอาจจะมีโอกาสที่ได้เห็นโอเดนการ์ดย้ายออกจากมาดริดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้หากเขาต้องการทำเช่นนั้นโดยในรายงานข่าวดังกล่าวอ้างว่าอาร์เซนอลก็กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับโอเดนการ์ดอีกครั้งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามมีสองทีมคู่ปรับสำคัญของพวกเขาอย่างเชลซีและลิเวอร์พูลที่ถูกพูดถึงว่าเป็นปลายทางที่เป็นไปได้ของแข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เช่นเดียวกันนะครับ คงต้องรอดูกันต่อไปว่าสโมสรใดจะจัดการเรื่องสัญญายืมตัวแบบที่อาร์เซนอลเคยทำได้ในช่วงหน้าหนาวหรือเป็นการย้ายทีมแบบถาวรได้สำเร็จโดยเอเย่นต์ของโอเดการ์ดอาจจะมีเรื่องยุ่งให้ต้องจัดการในช่วงท้ายของตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หากข้อมูลที่อาร์ตเป็นเรื่องจริงนะครับ โดยลิเวอร์พูลนะครับเคยให้ความสนใจในตัวของโอเดการ์ดมาแล้วเมื่อเจ็ดปีที่แล้วโดยในตอนนั้นเจ้าตัวเป็น wonderkid ในวัย สิบห้า ปีและเตะตาสโมสรใหญ่หลายทีมและได้มาร่วมฝึกซ้อมกับดาวเตะในทีมชุดใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลที่เมลวูดอีกด้วยตอนนั้นเบรนแดน โรเจอร์เป็นผู้จัดการทีมของหงส์แดงและได้เชื้อเชิญเขามาฝึกซ้อมเพื่อเป็นการทดสอบฝีเท้าไปในตัว ซึ่งดูจากภาพที่ถูกเปิดเผยโดย เดอะมิเรอร์ฟุตบอลในปี สองพันสิบสี่ นั่นจะเห็นว่าดาวเตะชาวนอร์เวย์ในวัยกระเตาะได้ลงซ้อมเคียงข้างกับผู้เล่นชุดใหญ่ของหงส์แดงรวมถึงสตีเวนจูราร์ดและฟิลิเป้คุนโยขณะที่พวกเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์โดยในตอนนั้นโอเดการ์ดได้รับความสนใจจากสโมสรใหญ่ๆในยุโรปรวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดซึ่งสุดท้ายนะฮะเจ้าตัวก็ได้ย้ายไปซบทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในเวลาต่อมา ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยกว่าแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ดิวฟรังก์เคสซี่ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวพร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยมากกว่ามูลค่ากว่าแสนปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อดึงดูดให้ฟรังก์เคสซี่มิดฟิลด์จากเอซีมิลานย้ายมาร่วมทัพด้วยในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ รายงานจากคอร์ดิเดเรเดลสปอร์ตระบุว่าในช่วงก่อนหน้านี้ว่ามิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีของทีมชาติไอวอรี่โคสต์รับค่าเหนื่อยกับต้นสังกัดเพียงแค่ สามหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นราว สองจุดสอง ล้านยูโรต่อปี ซึ่งเจ้าตัวก็ต้องการค่าเหนื่อยให้ยกระดับขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน ขณะที่มีการเปิดเผยล่าสุดนะครับชี้ว่าทัพรอสโซเนรี่จ่อยื่นสัญญาฉบับใหม่กับเคสซี่ที่มูลค่า หก ล้านยูโรเพื่อตอบสนองความต้องการของมิดฟิลด์ชาวไอวอรี่โคสต์แต่ตัวแทนของเจ้าตัวพร้อมที่จะเดินหน้าเจรจาเพื่อค่าเหนื่อยแตะหลัก เจ็ด ล้านยูโรต่อปีราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยลิเวอร์พูลครับตกเป็นประเด็นที่โยงเข้าไปว่าพวกเขาพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยในระดับแตะหลัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับฟรังก์เคสซี่พิจารณาท่านี้หงแดงอยู่ระหว่างการควานหามิดฟิลด์มาเสริมทัพหลังจากที่พวกเขาเพิ่งสูญเสียจอร์จิโนวานิโดเหมือนกับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัวนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ